สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะ แนวทางจากสมุทรสาครนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมานะคะก็เข้านะคะ เข้าแต่เลขวิ่งนะคะ วิ่งบนล่างให้2กับ6นะคะ2เข้าบนนะคะ6เข้าล่างนะคะสำหรับเลขวิ่งนะคะ แต่ว่าตัวจับคู่ก็หลุดในงวดที่ผ่านมานะคะ ท่านผู้ชมก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเรื่องตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดไม่ว่ากันนะคะ ท่านผู้ชมงวดนี้ก็ตามต่อเหมือนเดิมนะคะ และก็คลิปที่2เป็นเลขความฝันจากเซียนนะคะ ซึ่งเซียนก็ฝันได้แม่นมากนะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่าเราก็ซื้อไม่ถูกกันนะคะ ก็เลยพลาดไปนะคะ เพราะว่าเซียนก็ฝันได้035กับ036นะคะ ตัวเลขก็เข้า06นะคะ ถ้า FC ท่านใดตัดเล่นก็คงจะโชคดีไปกับความฝันของเซียนสมุทรสาครนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าเซียนก็ฝันแม่นทุกงวดนะคะ แต่ว่าบางทีเราก็ไม่ได้ตัดเล่นนะคะ ท่านผู้ชมก็เลยไม่โชคดีนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ งวดนี้ตามต่อนะคะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกับเจ้าของสูตรนะคะ แอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเข้ามาดูที่ช่องละออง channel ได้เลยนะคะ มีเลขเด็ดให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกวันนะคะ วันนี้แอดก็จะโทรหาเจ้าของสูตรนะคะ ตามแอดมาเลยค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะแอดละอองเองนะคะ
ครับผม
ค่ะเป็นยังไงบ้างเนาะงวดที่ผ่านมาโชคดีไหมคะ
ไม่โชคดีเลยครับไม่ได้เลย
โอ้ก็เลขความฝันเข้าเนาะ036เข้า06เนาะ
ใช่ใช่
ใช่เพราะว่าแอดก็ไม่ได้ตัดเล่นเหมือนกันค่ะ ก็เลยไม่โชคดีค่ะ
ชื่อแต่35 36นะจัดหนักจัดเต็ม
โอ้เนาะค่ะ06ไม่ได้ซื้อเนาะเพราะว่า035กับ036แอดก็ซื้อเหมือนกันค่ะ
ชื่อ05ไม่ท่านไม่เอา06เลยไม่ได้ซื้อ05
เฉียดไปเม็ดเดียวเนาะ
ใช่
ค่ะไม่เป็นไรเอาใหม่เนาะพี่เนาะ
ครับเอาใหม่เอาใหม่
ค่ะวันนี้ก็จะลงเลขสูตรก่อนเนาะ
ครับครับ
ค่ะ
เอาเลข
เพราะ
วิ่งเลขสูตรก่อน
ค่ะเพราะว่าเลขสูตรก็เข้าเลขวิ่งบนล่างเลยเนาะแตกวิ่งบนล่างเลยค่ะ
ใช่ใช่
งวดนี้ก็ตามต่อเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อครับครับได้ครับ
ค่ะแอดพร้อมแล้วค่ะ
วิ่ง 2กับ6เหมือนเดิมนะครับตัวเดิม
อ้าววิ่ง
คำนวณมาอะไรตัวเดิม
ค่ะวิ่งบนล่างก่อนเนาะ
ครับ
วิ่ง บนล่าง วิ่งบนล่าง2กับ6ตัวเดิมใช่ไหมคะ
ครับตัวเดิมได้ตัวเดิม
โอ้ได้ตัวเดิมเนาะ ค่ะจับคู่ค่ะ
เอา3ตัวเอา062
3ตัว062ค่ะ
แล้วก็62
2ตัว62
ครับ02
02
ครับเอาแค่นี้แหละ
อ๋อค่ะค่ะ
เพราะว่า60เนี่ยมันคงไม่มาออกซ้ำแล้วหรอมั้ง
ค่ะไม่ซ้ำหรอกค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ วิ่งบนล่างมี2กับ6นะคะเน้นตัวไหนคะเลขวิ่งคะ
เลข2ครับ
เลขวิ่งเน้นเลข2เนาะบนล่างเนาะ
ครับครับ
ค่ะแล้วก็จับคู่มี062นะคะแล้วก็2ตัว2 6 2 2 6 0 2 2 0นะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะก็น้อยชุดดีค่ะประหยัดต้นทุนค่ะ
รอครับรอเรียกฟันก่อนเนาะ
ค่ะ
ได้ครับ เดี๋ยวเรียก
อ๋อ
เดี๋ยวฟันเมื่อไรเดี๋ยวโทรไปบอกอีกทีนึงนะ
ค่ะตอนนี้ยังไม่ฝันใช่ไหมคะ
ยังครับยังไม่ได้ฟันเลย
อ๋อ ค่ะถ้าฝันวันไหนก็รีบโทรมาบอกเลยนะคะจะได้รีบลงให้ FC ดูเนาะเพราะว่าคุณพี่ก็ฝันได้แม่นมากค่ะ
ครับ ใช่
ฝันแม่นแต่ว่าเราซื้อไม่ถูกกันเองเนาะ
พันแม่นทุกงวดแต่ว่าเอาไม่ถูกกันทุกงวดเลยมันมาออก
ใช่
ข้างหน้ามันทุกงวดเลยเนาะ
อ๋อค่ะ ก็จะตามต่อเหมือนเดิมนั่นแหละสำหรับความฝันนะคะเพราะว่าก็ถือว่าฝันแม่นถือว่าฝันแม่นค่ะ
ครับครับ ครับครับ ใช่ใช่
ค่ะ งวดนี้มั่นใจในสูตรไหมคะ
มันเข้ามาสามงวดแล้วงวดนี้ว่า50-50นะ
อ๋อเลขสูตรใช่ไหมคะ
ครับครับ
แต่ว่าเลขวิ่งก็เข้าทุกงวดเนาะ
ใช่เลขวิ่งก็เข้าทุกงวด
ค่ะ ก็ให้ FC ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ เพราะว่าเลขวิ่งเดินดีเข้าทุกงวดนะคะ โอ้ยสุริยา บางทีก็จับคู่ไม่ถูกกันเองเนาะ
ใช่ใช่ให้ FC ไปจับคู่กันเองเนาะ
ค่ะ หรือว่า FC จะมีตัวในใจก็มาจับคู่เอากับสูตรนี้ก็ได้นะคะ ท่านผู้ชมไม่ว่ากันเนาะ
ครับ
ค่ะ ก็เรื่องตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ท่านผู้ชม แล้วแต่บุญวาสนาด้วยนะคะ ถ้าเรามีบุญวาสนาพอก็คงจะโชคดีไปด้วยกันนะคะ ค่ะ วันนี้แอดก็ให้เซียนอวยพรให้ FC หน่อยค่ะ จะได้โชคดีไปด้วยกันค่ะ
ครับ ขอให้ FC ของละออง channel โชคดีเฮงๆรวยๆไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ สาธุค่ะ วันนี้แอดก็ขอบคุณเซียนมากๆนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้กับ FC ช่องละออง channel นะคะ งวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆรวยๆยกช่องนะคะ
ครับผมครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ